ค่ะ ต่อไปนะคะจะบันทึกรายการค้าวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะ บริษัทขายสินค้าเป็นเงินเชื่อให้กับบริษัท SME จำกัดนะคะ ก็คือรายการสมาร์ทโฟน 1 เครื่องนะคะ และจะจัดทำใบส่งของนะคะ ใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้านะคะ โดยต้องการแยกเล่มขายเชื่อนะคะ 0002 สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ลงบัญชีค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะต้องกำหนดการลงบัญชีระดับเล่มเอกสารไว้นะคะ 3 ขั้นตอนก็คือ 1 เนี่ยต้องเพิ่มบัญชีใหม่ที่ต้องการที่ผังบัญชีนะคะ ก็ไปตรงที่ส่วนเพิ่มเติมนะคะ ระบบแล้วก็กด Workflow ค่ะ มา Set up นะคะ อันแรกแล้วก็กดเพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขผังบัญชีค่ะ กดเพิ่มค่ะ รหัสบัญชีนะคะ เราก็จะให้เป็น 41105 ค่ะ ชื่อบัญชีนะคะจะเป็นขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ จากนั้นนะคะก็จะอยู่ในหมวดบัญชีใดของระบบนะคะ ให้อยู่ในหมวด R ค่ะ ชนิดของบัญชีนะคะเป็น D ค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ และจากทีนี้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มอีกบัญชีหนึ่งนะคะ ก็เป็นรหัสนะคะ 101305 ค่ะ โดยใช้ชื่อบัญชีเป็นลูกหนี้การค้าต่างจังหวัดนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมา อยู่หมวดบัญชีในระบบ A นะคะ ค่ะ ชนิดของบัญชีก็คือ D นะคะ ก็กดบันทึกค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ออกจากระบบนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเพิ่ม สภาวะการใหม่นะคะ แล้วก็จับคู่หน้าที่บัญชีที่ใช้ในการ บัญชีกรณีขายเชื่อให้ครบนะคะ ก็จะกลับมาตรงที่ Setup ค่ะ แล้วก็กดตรงกำหนดหน้าที่ของบัญชีแยกตามสภาวะการค่ะ กดเพิ่มนะคะ รหัสสภาวะการนะคะก็คือเป็น 04 ค่ะ แล้วก็ชื่อสภาวะการนะคะ ก็เป็นชื่อขายต่างจังหวัดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาจับคู่ค่ะ ตรงขายเชื่อนะคะ แล้วก็จะเลื่อนไปที่ขายเชื่อนะคะ เราก็จะหาคำว่าขายเชื่อนะคะ ค่ะ ขายเชื่อค่ะ แล้วก็จะมาลงบัญชีนะคะ เป็น 41105 ค่ะ ค่ะ เป็นขายเชื่อต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ มาตรงภาษีขายค่ะ เป็น 201104 นะคะ แล้วก็มาตรงลูกหนี้การค้านะคะ ก็จะเป็น 101305 ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นลูกหนี้การค้าต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็กด F10 นะคะ Save แล้วก็กดออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำเพิ่มเล่มขายเชื่อเล่มที่2นะคะ เลือกใช้ สภาวะการที่เพิ่มใหม่แล้วก็สมุดรายวันที่ใช้นะคะ โดยจะมา เริ่มที่ระบบขายแล้วก็รับจองสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ แล้วก็กด Setup นะคะ เลือกตรงแก้เพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารแล้วก็การเชื่อมโยงในระบบค่ะ เลือกประเภทนะคะ เลือก SI ค่ะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้นะคะ กดโอเคค่ะ กดเพิ่มนะคะ F3 รหัสเล่มเอกสารนะคะ จะเป็น 0002 ค่ะ ชื่อภาษาไทยนะคะ ขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาจำนวนหลักของเลขที่นะคะ running ก็จะเป็น 7 ค่ะ แล้วก็จะมาตรงลงบัญชีที่สมุดรายวันนะคะ จะเป็น SD นะคะ ค่ะ เป็นสมุด รายวันขายเชื่อนะคะ แล้วก็สภาวะการการลงบัญชีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น 04 ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็กด บันทึกค่ะ ค่ะ แล้วก็กดออกนะคะ ค่ะ ก็จะเพิ่มนะคะ เป็นขายเชื่อต่างจังหวัดค่ะ เสร็จแล้วก็กดออกค่ะ ก็กด cancel นะคะ มาที่หน้าหลักนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะ มาทำการบันทึก ขายสินค้านะคะ เป็น ขายเชื่อค่ะ มาที่ invoice สินค้านะคะ เลือกเป็นขายเชื่อค่ะ รหัสนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเล่มที่ 0002 นะคะ ค่ะ เป็นขายเชื่อต่างจังหวัดนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กด F3 ค่ะ เพิ่มรายการนะคะ ค่ะ เลขที่นะคะ ก็จะเป็น 0 6 ตัวค่ะ แล้วก็ 1 นะคะ เลขที่อ้างอิงก็จะปรากฏขึ้นนะคะ เป็นวันที่นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 2 นะคะ เดือน 2 ปี 58 ค่ะ ลูกค้านะคะก็จะกดจุดแล้วก็ Enter เลือกได้เลยค่ะ เป็น C3 นะคะ SME ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมาตรงที่รายการนะคะ ก็จะเลือกเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ โดยที่ค้นเอกสารนะคะ ค่ะจำนวน 1 เครื่องนะคะ ส่วนลดเนี่ยจะไม่มีนะคะ แล้วก็ ราคานะคะจะอยู่ที่ 12,000 นะคะ ส่วนลดก็จะไม่มีนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นมูลค่าก่อนแวตนะคะ 12,000 ค่ะ แล้วก็แวต 840 บาท แล้วก็ยอดสุทธิเป็น 12,840 บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็บันทึกค่ะรายการ ค่ะ ก็จะเป็นด้านเดบิตนะคะ ลูกหนี้การค้าต่างจังหวัด 12,840 นะคะ แล้วก็เครดิตขายเชื่อต่างจังหวัด 12,000 แล้วก็ภาษีขายอีก 840 บาทค่ะ เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ พิมพ์กด No นะคะ ก็กดออกค่ะ ค่ะ ก็จะทำการบันทึกแล้วนะคะ ก็กดออก กลับมายังหน้าหลักค่ะ